ทุกคนตอนนี้เฮากําลังได้นกหรือตัวหนึ่งนึงนะทุกคนนี่นี่นโอ้โหทุกคน,นได้ตัวหนึ่งแนละ้วทุกคน,นมาเลยทุกคนนี่นกไม่นกอย่างทุกคนเขาเอิญน,นกอย่างทุกคนมาโตหน่อไม้ก็ทั้งไผ่ก่อน,นี่กคับทุกคน ดงง่ายทั้งนั้นเลยนี่นี่ก็คือดอวไม้เท้าปูไฟดอวไม้เนาะนี่กลาบสบายดีเอฟซี FC ทุกคนกะเมื่อน,นี้กะอยู่กับสองมอนบ้านหน้าคือเก้าเด้อทุกคนเด้อเมื่อน,นี้เฮา มาไฮมาโซนได้ทุกคนนี่ตอนนี้กําล่งฮอดไฮฮอเอา้าตอนนี้กําล่งฮอดไฮฮอดโซน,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 าาน,ลน,นแล,ล,ลนน้วได้ทุกคนเด้อนี่บ่ายี้ัฮากะสิบพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งหาเห็ดหาหอนเนาะหาเนื้อไม้เนาะแล้วก็เลาะดงเลาะป้าไปไปติดตามรับชมไปน้ำกันเด้ทุกคนเด้อ นี่ก็คือโซนมั่นของผู้ค่าเองเนาะนี่โซนมั่นของค่อยเองตัวนี้แล้วกับปูโกยปูแนวกิดไว้ลายเนาะปลานี่สิะละให้เบิงเด็กทุกคนปลาตตหน่อ,นอไม้ก็ทั้งไพ่ก่อนนี่ก็ทุกคนนี่ลงง่ายทั้งนั้นเลยนี่ นี่ก็คือต้นไม้แถาป,ปุไปายก่ออยู่ได้เห็ดเก็บเห็ดอ้าวเห็ดอ๋ออีได้ทุกคนเลนี่เขาสีได้เก็บเห็ดไว้เนาะทุกคนไว้ไปซื้อแกงต้นไม้เนะ <Okay. S 1> า,านะนี่ยังว่าเห็ดได้ปะเห็ดหอนเก็บต่างกันอู้ยงงงามเลยทุกคนนี่ กำลังอ้อไม่ๆเก็บเสียชงไว้เนาะไปบานนี้เขากาสีได้เดินทางเข้าป่าต่อเนาะต่อเห็ดซีนเนาะทุกคนนี่ตัอทุกคนเนาะบางคนสหเอิญเห็ดหูหนูเนาะทุกคนเอิญมีคือกันเนาะบางบ้อนนะเอิญบวกคือกันนี่เห็ดนี่นะนะบ้านคอยเหเอิญเห็ดตั้นเนาะทุกคน หลายบอดลายของทิ้นกับพกคือการห้าสิเก็บเอาไปแกงซี่หิดข่าวเลยนะทุกคนนี่เดอ้อทุกคนเดอ้อนี่เดี๋ยวนี่หลายเดียบรึทุกคนเนี่ยนี่ตั้งแต่ปูจะปกนี่คนตัวใม้เนี่ยน,นะตัวทนนี่ห้าก็สีได้ปิดเอาเห็ดได้ทุกคนเห็ดตั้นเนาะปิดไปแกงนะทุกคนอืม อ้อใบไมๆกะไม้เนาะอ้อโตเห็ดนี่แบบง่ามๆเลยนี่หากินแบบเป็นๆน,นี่โอ้ตัวคักหน้านี่อ๋อเก่งยมอยู่นะเห็ดแบบยังระบไปะนี่เก็บเอาเนาะทุกคน ทงลงรูมกันนะโสดมั่นผู้เจ้างามบอกมั่นกับงามพอสมควรอยู่เนาะทิ้งเอกทิ้งนี่แล้วอาทุกคนอาทุกคนตอนนี้กเาเฮาได้หอดป่าด้ไรกัสีเหลวปุ้ง่เห็ดเห็ดนะทุกคนเลย เห็ดเห็ดยังทุกคนนี่นะปลาตัวเห็ดนี่นะอ๋อตามหอนเ้ากระชีด็ปิดเอาได้ทุกคนผิดเอาไปแกงเนาะนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดเห็ดยังก็เห็ดเออเห็ดพุ่งแล่นเนาะไม่รู้ทุกคนมันหลายท้องที่มันสืเอิมมุ่งคืดกันเนี่ยห้ากระชีด็ปิดไปแกงโฮมกันนะทุกคนปลาตัวทุกคนทางนี้เด้อ๋อทุกคน ตอนนี้หฮากวกําลังเดินทางหฮามาฮอดป่าแล้วเนาะนี่มันจะเป็นใบไม้เป๊ะๆทุกคนฝนหากะตะกุกหากระยาแล้วหฮาสิมหาเลาะเบิงฝูงนกที่มันดิ้นน้ำอยู่นะมันหากินน้ำหาเซลแมงไม้เนาะมันสีมีบ่นะไปไปเบิง้งไปฮับสม้มน้กันเลยหฮาสิจอปล่อยไปเบิ้งเด้ทุกคนเด้อ นกเมื่อกี้นี่เข้ามาเนอะแต่เขาอัดเอาประทันทุกคนนี่มาแล้วทุกคนเสียงห้องแล้วทุกคนมันอยู่ข้างเทิงนี่ทุกคนนกตัวใหญ่ทุกคนนี่บินไปแล้วทุกคน ที่นี่เฮาเห็นมันเฮามาทุกคนเฮาทุกคนเฮามีแนว่ยวเจเบิ่งเนาะมันเมนเฮิตยังทุกคนนี่น,ะนี่นี่น,นะคือง่มง่มันกลิ่นได้บวนี่เห็ดนี่นะเฮาบอกเคยกินเนะาะแต่เฮาบอกอ้าทุกคนให้เบิ่งดิ่งนะเห็ดกะลายอยู่เนาะ เห็ดนี่ทุกคนนี่เนาะทุกคนฝนตกแล้วตอนนี้เ่อก็ยังบบได้อย่างไยเนาะได้แต่เหตุได้แต่นะเนาะฝนตกลงมาเลยตกวันนี้ใบตองท่านแห้งช้ำเนาะใบตองท่านแห้งช้ำทุกคนตกอีแล้วฝนนี ไปเอากันตอนนี้นกมาเลยทุกคนเนาะนี่วาสิเมืดเป็นงนีตชิงนกทุกคนนี่เมมล่มาเลยทุกคนเนาะนกนะนี่มาเลยทุกคน มันโถงเงี้ยนะทุกคนน่าจะเป็นไก่ป่านะทุกคนมันบน่เห็นเนอะทุกคนเอาซุ้มกล้องเอาบอา่ได้เนาะมาแล้วทุกคนเนาะทุกคนสิงนกโถงเนอะทุกคน โถงใก้ไปทุกคนนะบัอหินมันนะทุกคนนี่ขึ้นลายตัวนะทุกคนเนาะทุกคนตอนนี้เรากำลังได้นกแลวตัวหนึ่งนึงนะทุกคน นี่นี่โอ้โหนี่ทุกคนนี่ได้ตัวหนึ่งแล้วทุกคนนี่มาลทุกคนนี่โอ้อันนี้ได้นกตัวนึงเนาะเชียงหง เอาปลานกเด็ตัวหนึ่งทุกคนมู่มากะห้องลายนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังอ,อยู่ในป่าเนาะเขากำลังสิงนกหองนี่ป้อตัวแฉวหลายๆอยู่เนาะกะในตัวหนึ่งเนาะนี่ให้นกมาตัวหนึ่งเนาะทุกคนจากนี้ก็เฮาสีได้หางหาเลมือเนอะเอาะเขาเยอะเข้าได้เฮาได้เห็ดได้นอกวันนี้ก็โชคดีอยู่พ่อสุขคนอยู่ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งนกนี่นกได้นกตัวหนึ่งจักนกไม่นกอย่างทุกคนเขาเอิญน,นอกอย่างทุกคน เฮากะหลังจากนี้เขาก็สีได้เลาะมือเนาะหาเอดกินกินเข้าเฮ้าเยอะเข้าแล้วเนาะไปคนมือในกายมันทุกคน ห้องเซลล์นะทุกคนทุกคนเ้นาได้งไงบอลมาแบบอยูบบ่บ,บนไม้นะนกก็เลิมเข้ามาเลย มันจักมันโถงอย่างทุกคนเป็นไก่ป้าทุกคนยังยินแต่เสียงก็แค่ก็แค่อยู่มันสุ่มกองบปได้ทุกคนมาทุกคนนะทุกคนนกตัว่ายด้วย ทุกคนก็ว่างทางมือเขากับกล้สีฮอดแล้วเนาะนี่ก็เป็นผลานหินดานเนาะทุกคนตอนนี้เทาก็สิีกลับบ้านมือหาไอ้กินเอจอยู่ตอนนี้มันกระเทงแล้วเนาะเขาก็หารัดเสาก็ได้แต่นกตัวนึงเนาะมันกินอันกินเท่เาก็ได้แต่นกกับเพ็ดเนาะทุกคนเนาะไปเขาสัเอดเมนูอย่างคิดไปเบิ้งน้มกันทุกคนนี H นนนน่นกตัวนึงนี่ไป เมื่อคืนทุกคนที่กลับที่พักแถวเนาะะกลับเทงเ่งแถวเองเนาะคือว่าอยู่ข้าวแห้งแล้วนะทุกคนนะกับสาวเมื่อคืนนี้กับฝนตกแห้งอีือททุกคนน้ำลดนเหอลน้ำคัน,นกตกกาบานกาหมดแล้วเสร็จลงไ้ลงหน้าหมด หอดถีงแล้วทุกคนนี่ก็คือผายเขาบหอดโทรศัพท์หอดถีงแล้วนทุกคน สเสตเมนูนี่แกงเห็ดใบใบหูนุ่งวะเห็ดเฮ็ดตั้นเนาะเฮาเอิญเฮ็ดตั้นบางเบ้าเอิญมีชื่อกันที่ล่นใส่นกนี่นกโดนข้าวได้เสาในหละนี่นสเสตเมนูแซ่บๆพอดีเนาะร่างกิน,น,นโคอยู่เนาะล้ลางหมอ้อล้างเห็ดไว้ก้อนนี่ล้างอันตัวมันเป็ดตะหัดนี่ก้อน,น นกตอทุกคนนกกินมาให้บังไเนี่ยเพานกมันกินมากขึ้กับห้อเนาะเห็ุได้ทางนั้นโอ้เป็นตะมั่นอยู่ใงนี้นกเห็นนะโอ้ต้องเติมเติมอยู่เนาะคักคักเมนูแซ่บๆเลยมันนี่นะ เท่ากับโบ้ดิฟักนะครูมีแต่ฟักแล้วก็หล่นเลยเนาะนี่นกตัวนึงก็มีแต่หล่น ใส่เดียวกรับเห็ดเห็ดนิ่งก็เห็ด,นนบหดใบหนูเห็ดหูหนูเนาะฟักแล้วก็เสือนี้เลยทุกคนเข้าสิหล่นใส่เห็ดเลยเนี่ยแก่งเข้ากันกับเห็ดเลยเนี่แ่บแบเลยทุกคนมันจะนวนวลกันเลย ทุกคนได้เ,นเมนูไปน,นี้นะปีนงไม่ได้เด็๋ยวจะเปิดไปจัดการให้เบิงมานี้นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ฟักนกแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะตอนนี้เราสีได้หล่นเลย น,นี่ก็คือนกกาา็ะเฮดใบหูนูเดนเนาะก็ะเฮดพุ่งแรนเนาะสิหล่นเซน้ำกัดเลยเลยนี่แก่งโล่งมาหน,น้แซ่บตอนนี้กำลังสีไส้โหสีไข่นะทุกคนกับไปตู้นี่ใส่ลงไปใส่โหสีไข่นี่ปรุงเคิงเลยีป แค่ตอนนี้ก็มีแต่ตำม,มาคิดเชอนี่ตำม,มาคิดแล้วก็ใส่เปิบกลเป็นโนอะไรันมีจ้ะแล้วก็มี้างมออันนี้นะอุปกรณ์เท่าอยู่หน้าก็บอดี้มีอย่างไรดนาะ เลยได้โ่นก่อนให้มันเท้ากัดก้อนไปที่ได้กพังขึ้นเลยได้มันพักนี้ถ้าใส่น้ดำล้างสะแดกสะแดกก่อนอันที่ขาดก็ได้นี่ก็คือปลาละ แตกคอ,นอนมนวนทุกคนสีได้ขางมอขึ้นได้ได้บ่านี้ กพ่อปงแล้วนะทุกคนเนาะอ้ยนี่พ่อบอกเลยทุกคนตอนนี้ก็ใส่พักเลยเด้อพักที่๕ตีมาเนาก็ล่นก่อนอืมต่อกคน รออีสักประมาณสองสามนาทีแล้วก็เอาไปกินเนาะทุกคนเวชุกและใช่ไหมทุกคนตอนนี้กำลังได้เริ่มตัดเรียบร้อยแล้วเนาะตักมาพร้อมเสิร์ฟแล้วป๊าตุบแต่น่ากินเนาะทุกคนนี่ไปไปกินน้ำคานหวานนี้ทุกคนไปเลยทุกคนมันก็นคือแมวครัาเนาะ คือพอน่ะกินข้าวทำกันทุกคนว้าวจรรนะยากาแซ่บๆเลยทุกคนแกงเห็ดตั้น,นอันกรับเท่ากับโบมี่ยังไงเนะาะเพราะมักกะทินยังเดียวมาเข้าทกันเลยทุกคนมาทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวนทำกันนี่มาไหนเนี่ยแซ่บเลยรุดน,นกหดเห่าได้เสาเลยทุกคนเนาะ ส่นเสเหติตันเนาะทุกคนกินข้าวนมม้อเนี่ยทุกคนโดนนกแทบบไปเนาะแทบนี่ I เดินตาดน,นี่ตบตุตบมต้มวานมากเลยมึงกินไม่พออิ่มหมูหมูนเยอะขึ้นด้วหน้าเนาะมาทุกคนตอนนี้กระร่างกินขา้าวกินน้ำเลแล้วเมื่อแล้วเนาะตอนนี้เขาก็สิได้ปิดคลิปได้เนาะก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามครับส้มต้น,ตนจนจบเลิงเนาะกะมาวันนี้เขาก็สิได้ลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจทุกคนเนาะสบายดีทุกคน